ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
ว่าอย่างไรนางพลาย
ได้การแล้วเจ้าค่ะพี่แก้ว แต่ข้าไม่รู้ว่าข้าจะทำการสิ่งใดได้ข้าก็เลยจะออกมาบอกท่านพอดี ท่านครูโพธิสารมันบอกข้าว่า เมื่อมันนอนหลับมันก็จะถอดวิญญาณออกจากร่าง แล้วมันก็ให้ข้าเฝ้าร่างของมันให้ดีอย่าให้ใครมากล้ำกลาย อย่างนี้ เราก็ทำลายร่างของมันเลยดีไหมเจ้าค่ะพี่แก้ว เพราะว่าไอ้ทัชชีเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย ถ้าไม่มีมันสักตัวเนี่ยนะ พญาลอก็คงจะไม่มีพิษสงอะไรเจ้าค่ะ
ไป งั้นเราไปดูกัน
เจ้าค่ะ
ข้าทำใจยากแท้ เหมือนข้ากำลังทำคนนอนหลับ คนที่ไม่มีอาวุธ
โถท่านเจ้าเมืองเจ้าขา จะมาปราณีอะไรกับศัตรูล่ะเจ้าคะ
แต่เราเป็นชาวสยามนับถือศาสนาพุทธเราควรจะหลีกเลี่ยงการฆ่าแกงกันโดยไม่จำเป็น
แต่ทำไมล่ะเจ้าคะท่านเจ้าเมือง
ต่อไปพระครูโพธิสารก็จะกลายเป็นคนธรรมดา เขาจะไม่มีฤทธิ์อีกต่อไป เพราะว่ายันนี่ จะล้างอาคมของเขาจนหมดสิ้น
ถ้าเช่นนั้นก็หมดหน้าที่ของข้าแล้วใช่ไหมเจ้าคะท่านเจ้าเมือง
<laughs> ขอบใจเจ้ามากนะ การนี้สำเร็จได้เพราะเจ้ามีส่วนร่วม
แต่ ทุกครั้งที่ อีตาเฒ่านี่มาถูกเนื้อต้องตัวข้าทีไรนะเจ้าคะ ข้าละขนลุกขนพองเหมือนใครเอากิ้งกือไส้เดือนมาใส่ข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าค่ะ แต่ ท่านน่ะท่านก็ไม่เคยหึงเคยหวงไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยข้าเลย แม้ว่าข้าจะตกอยู่ในเงื้อมือของไอ้แก่ไอ้บ้าไอ้บ้าตัณหานั่นน่ะ
เจ้านี่ช่างต่อว่าต่อขานข้าจริงๆเลยนะน้องพลาย ที่ข้าไม่หึงไม่ห่วงไม่หวงเจ้า นั่นก็เพราะข้ารู้ว่าเจ้านะเก่ง เอาตัวรอดได้ ข้าก็เลยไว้ใจเจ้าทำงานนี่ไงล่ะ
แต่ คราวหน้า ข้าขอไม่ทำการเยี่ยงนี้อีกแล้วนะเจ้าคะ ข้าไม่ชอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิจ้าน้องพลาย
<coughs> มีอะไรกับข้าอีกหรือเปล่าจ๊ะท่านเจ้าเมือง
งานก็สำเร็จแล้ว
ก็สำเร็จแล้วข้าก็จะกลับจ้ะ
เดี๋ยว งานสำเร็จแล้ว เจ้าก็ต้องเอาพยันคืนข้า
พยาน ยืมนิดยืมหน่อยก็ไม่ได้เหรอจ๊ะ แกล้งทำเป็นลืมก็ไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้ เอามา
ก็ได้เจ้าค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าที่เจ้าอยากเป็นคน เพราะเจ้า ยังอะไรกับเจ้าเฒ่านั้นอยู่
โอ๊ยไม่คุยด้วยแล้วเจ้าค่ะ
<laughs>
ไอ้ทอง
เจ้าทองเจ้าสม เจ้าจะไปไหน
มีอะไรหรือท่านออกยา
เจ้าไม่ฝึกดาบ เจ้าไม่อยากจะพบเจ้าหญิงของเจ้าแล้วเหรอ
ไม่ พวกข้าจะไปหาพี่แก้ว พวกข้าสองคนไม่ยอมทรยศต่อชาติตัวเองอีกแล้วไปเว้ย
ทหาร
เดี๋ยวก่อน
ตามเข้ามา เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ท่านครู ท่านครู ไม่นะท่านครู
ข้าโดนคนดี ทำลาย พระเวทของข้าหมดแล้ว
ไม่นะท่านครู
ข้า ไม่สามารถ จะทำการใหญ่ได้แล้ว พระเวท ของข้าถูก ทำลาย ข้า ไม่สามารถ จะทำการใหญ่ ได้ อีกต่อไปแล้ว พระเวทของข้า ถูกทำลาย ข้า ไม่สามารถ จะประคอง ร่าง ของข้าไว้ได้แล้ว
ท่านครู มันเป็นใคร บอกข้ามาทีนะ ข้าจะไปเอาตัวมันมาถอนการกระทำนี้ ท่านครู
มี แต่ นางมนทาเท่านั้น
ทหาร ไปนำตัวมันมา
ครับ
ท่านครู
ข้า ขอ ฝาก ละวะ และเจ้า ที่ ว่า ให้เจ้าดูแลด้วย ช่วย บอก กับนางว่า
ท่านครู ท่านครู ท่านครูตายแล้ว ท่านครูตายแล้ว ท่านครู